อ่ะมาดูน้ำหนักล่าสุดครับศึก พี พี ที วี ช่องสามสิบหกครับเกียรติเพชร TOPKING ครับ ซุปเปอร์ไฟท์ วันที่สิบสามธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ คู่แรกนี้อิริฟานโอมสุราษฎร์ธานีครับ ร้อยปอนด์ครับมาพอดีครับเจอมหัศจรรย์ผู้พันม่วงนะครับก็ร้อยปอนด์เช่นกัน คู่นี้เคยปะทะมาหนึ่งครั้งครับ แดงนี่น่าจะชนะมานะครับ แดงนี่ก็ประเภทครบเครื่องเขาในเหนียว มหัศจรรย์นี่ก็ประเภทฝีมือนะฮะ ต้นๆดูแล้ววันนี้ก็น่าจะหนังเหมือนเดิมออกมาที่อิริฟานครับโอมสุราษฎร์ธานี ส่วนคู่ที่สองนี่เพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องเจอกับเพชรสิงห์ขอนสอสมานกาเมน ร้อยสิบห้าครับ เพชรมรกตมาร้อยสิบห้าจุดสอง เราไปจุดสองส่วนในเพชรสิงห์ขอนมาร้อยสิบสี่จุดหก เพชรมรกตนี่ก็เพชรเตะขา เตะขาฝีมือเพชรสิงห์ขอนนี่ก็เพชรมวยเปิดเกมมวยหมัดนะฮะ สภาพร่างกายอาวุธดูความหลากหลายนี่ดูว่าเจ้าเพชรมรกตความหลากหลายจะมากกว่าเพชรสิงห์ขอนสำหรับคู่ที่สองรายการ ออกไปที่เพชรมรกต ส่วนคู่รองนี่ฟ้าบุญมีกับรักชุมพรครับฟ้าบุญมีนี่ก็เพชรครบเครื่องเก๋ากึก เจอกับรักชุมพรในมวยว่าผมทัศยศักดิ์ก็ นี่ก็เพชรมวยเข่านะ สภาพร่างกายดูเนื้อตัวเมื่อเช้าแล้วผมว่ารักชุมพรเนื้อตัวน่าจะดีกว่าฟ้าบุญมีนะผมยังชอบที่รักชุมพรท่าแซะยาสัตว์สำหรับคู่รอง ส่วนคู่เอกทำรายการครับดาบดำปทองทวีร้อยยี่สิบสี่จุดแปดเจอกับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยร้อยยี่สิบสี่ ดาบดำลดไปจุดสี่ไอเด็กดอยลดไปจุดหนึ่ง คู่นี้ก็เคยปะทะมาแล้วช่วงเจ็ดสีดาบดำชนะไอ้เจ้าเด็กดอยมาวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะครับดาบดำนี่ก็เพศเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้า เด็กดอยนี่ก็ช่วงหลังนี่ก็พัฒนาการขึ้นมาเยอะนะมีครบหมัดศอกคมวันนี้สภาพเนื้อตัวร่างกายแล้วอ่ะออกเชียร์ไปเจ้าเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยดีกว่าวันนี้น่าจะเป็นรองนะวันนี้วันนี้น่าจะสางแค้นได้สำหรับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยอ้าวคู่แรกออกแดงนะครับอิริฟานคู่สองเพชรมรกตคู่สามนี่ออกมวยบ้านตัวเองครับรักชุมพรนะ คู่เอกรองเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยวันนี้รองมาทีเด็ดไปเลยดีกว่าหน้าคู่นี้สภาพร่างกายดูแล้ว เด็กดอยสภาพร่างกายน่าจะดีกว่าเจ้าดาบดำอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่องสามหกบ่ายสองโมงครึ่งนะจบจากไอ้โกสปอร์ตของไอ้ ศึกพลังใหม่นะพิเศษนะฮะแล้วก็ช่องสามหกเย็นๆน้องก็ไปนู่นแล้วอตกฮะ จิตเมืองนนท์ครับนี่มวยรักมวยชอบเรียบร้อยนะครับสองช่องแล้ววันนี้ นี่พิยายังอยู่นะฮะนี่ดาวเก็บก็ยังอยู่พอน้อยยังอยู่นะรอยเจ้า เด็กดอยอยู่นี่เด็กดอยอยู่รถอยู่นิดหน่อยครับเนี่ยประมาณนี้นะ ข้างนอกนี่โล่งเลยฮะวันนี้รถน้อยหน่อยนะรถจะน้อยหน่อยอ่ะ ประมาณนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ